สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ พบกับครูจุ๋มในคณิตศาสตร์บายครูจุ๋มค่ะนะคะ อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะคะ แล้วกดติดตามกดสับตะไคร้ให้คุณครูด้วยนะคะค่ะนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูจุ๋มก็จะสอนในเรื่องการเปรียบเทียบเศษส่วนนะคะ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะคะอ่านักเรียนเตรียมพร้อมกันหรือยังนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนเรื่องการเปรียบเทียบเศษส่วนได้เลยค่ะค่ะนะคะสำหรับการเปรียบเทียบเศษส่วนนะคะ ในกรณีที่หนึ่งนะคะก็คือส่วนเท่ากันนะคะ ส่วนเท่ากันเปรียบเทียบกันง่ายมากเลยนะคะนักเรียนนะคะ ถ้าส่วนเท่ากันให้เราดูที่เศษนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่างเพิ่มเติมนะคะ ให้นักเรียนเข้าใจเพิ่มมากขึ้นนะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูตัวอย่างเลยนะคะอ่ะตัวอย่างนะคะ เศษสองส่วนสี่นะคะกับ เศษสามส่วนสี่นะคะข้อนี้นะคะส่วนเท่ากันนะคะ ส่วนก็คือเลขสี่นะคะ เท่ากันเมื่อเท่ากันปุ๊บให้เราดูที่เศษนะคะอ่าเปรียบเทียบโดยดูที่เศษนะคะ ดูที่เศษนะคะ เศษของมันก็คือสองกับสามนะคะ ซึ่งสามารถเปรียบเทียบกันได้เลยนะคะ ฉะนั้นสองกับสามเปรียบเทียบก็คือสองน้อยกว่าสามนะคะ ฉะนั้นเมื่อเปรียบเทียบแล้วเศษสองส่วนสี่จึงน้อยกว่าเศษสามส่วนสี่นะคะ ให้เราดูที่เศษเป็นหลักนะลูกนะคะ อันนี้ยากไหมเอ่ยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอีกนะคะ กรณีต่อไปนะคะ อันนี้เป็นกรณีที่หนึ่งนะคะ ส่วนเท่ากันนะคะ กรณีที่สองนะคะ เศษเท่ากันนะคะ ถ้าเศษเท่ากันปุ๊บ เราจะเปรียบเทียบยังไงนะคะ เราก็ดูที่ส่วนเป็นหลักนะคะ ยิ่งส่วนตัวเลขมากนะคะ จะมีค่าน้อยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่างเพิ่มเติมให้นักเรียนเห็นได้ชัดเจนอีกครั้งนะคะ เพื่อความเข้าใจของนักเรียนเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ เดี๋ยวครูยกตัวอย่างนะคะ ให้ดูเลยนะคะจากตัวอย่างนะคะ เศษหนึ่งส่วนห้านะคะ กับเศษหนึ่งส่วนสิบ นักเรียนเห็นไหมคะว่าตัวเศษเท่ากันนั่นก็คือเศษเท่ากับหนึ่งแต่ส่วนแตกต่างกันนะคะครูบอกแล้วว่าส่วนนะคะ ยิ่งตัวเลขมากจะมีค่าน้อยนะคะ ตัวนี้นะคะเราก็จะเน้นนะคะว่าให้ดูที่ส่วนเป็นหลัก ดูที่ส่วนนะคะอ่าส่วนตะกี้ยิ่งตัวเลขมากนะคะคุณครูเขียนไว้ให้นะคะ ยิ่งตัวเลขมาก จะมีค่าน้อย ให้ดูที่ส่วนนะลูกนะ ยิ่งตัวเลขมากจะมีค่าน้อยนะคะ ฉะนั้นเศษหนึ่งส่วนห้ากับเศษหนึ่งส่วนสิบเปรียบเทียบกันได้นะคะ ก็คือเศษหนึ่งส่วนห้าเนี่ยมากกว่าเศษหนึ่งส่วนสิบนะคะอ่ะอันนี้นักเรียนสงสัยไหมลูกนะคะ ฉะนั้นนะคะคุณครูบอกแล้วว่าให้ดูที่ส่วนนะคะ ยิ่งตัวเลขมากจะมีค่าน้อย ฉะนั้นตัวส่วนตัวไหนมีตัวเลขมากค่าก็ยิ่งน้อยนะคะอ่านะคะ อันนี้หวังว่านักเรียนคงเข้าใจนะคะกรณีที่สามนะคะ เศษและส่วนไม่เท่ากันนะคะ ซึ่งนะคะสามารถที่จะเปรียบเทียบเศษส่วนนะคะได้หลายวิธีนะคะ แต่สำหรับป ห้า นะคะก็จะมีวิธีที่หนึ่งนะคะ ก็คือใช้เศษหนึ่งส่วนสองนะคะ เป็นเกณฑ์นะคะในการเปรียบเทียบนะคะ วิธีที่สองนะคะ ก็การทำส่วนให้เท่ากันนะคะ ส่วนวิธีที่สามนะคะ ก็เป็นการคูณไขว้นะคะ คุณครูจุ๋มจะอธิบายทั้งสามวิธีนะคะ เพื่อให้นักเรียนเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีที่หนึ่งกันเลยนะคะ เทียบเศษส่วนนะคะ โดยใช้วิธีที่หนึ่งนะคะ โดยใช้เศษหนึ่งส่วนสองนะคะ เป็นเกณฑ์นะคะ ในการเปรียบเทียบเศษส่วนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ ว่าเป็นการเปรียบเทียบยังไงนะคะอ่ามาดูนะคะ ครูจะยกตัวอย่างนะคะ เศษสามส่วนห้านะคะ กับ เศษสองส่วนแปดนะคะ ทีนี้เราจะมาพิจารณานะคะ ดูว่าเศษสามส่วนห้านะคะ เราจะมาพิจารณาครึ่งหนึ่งนะคะ ครึ่งหนึ่งของห้าแล้วเอาตัวส่วนมาเป็นหลักนะคะ ในการพิจารณาครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งของห้าก็คือ สองจุดห้า นะคะ ซึ่งสามเนี่ยมากกว่า สองจุดห้า สามมาจากตรงไหน สามก็มาจากตัว เศษข้างบนนะคะ แสดงว่าเศษสามส่วนห้าเนี่ยมากกว่าเศษหนึ่งส่วนสองนะคะ อ่า ต่อไปพิจารณาตัวที่สองคือเศษสองส่วนแปดนะคะ เนื่องจากครึ่งหนึ่งของแปด ก็คือสี่ใช่ไหมคะ ซึ่ง สองเนี่ยน้อยกว่าสี่นะคะ แสดงว่าเศษสองส่วนแปดเนี่ยทำไมคะ น้อยกว่าเศษหนึ่งส่วนสอง ข้อนี้เราสามารถเปรียบเทียบได้เลยนะคะ ดังนั้นนะคะ เศษสามส่วนห้านะคะจึงมากกว่าเศษสองส่วนแปดนะคะ เพราะว่าเศษสามส่วนห้าเนี่ยมากกว่าครึ่งหนึ่ง คือมากกว่าเศษหนึ่งส่วนสองนะคะ ส่วนเศษสองส่วนแปดเนี่ยน้อยกว่านะคะ เศษหนึ่งส่วนสอง ฉะนั้นเมื่อเปรียบเทียบกันก็ได้เป็นเศษสามส่วนห้านะคะ มากกว่าเศษสองส่วนแปดค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีที่สองนะคะ คือทำส่วนให้เท่ากันนะคะ การเปรียบเทียบเศษส่วนนะคะ ซึ่งการทำส่วนให้เท่ากันนะคะ ถ้านักเรียนเปรียบเทียบนะคะ โดยใช้เศษหนึ่งส่วนสองเป็นเกณฑ์เนี่ย ถ้าทั้งสองค่าเนี่ยมันมากกว่าเศษหนึ่งส่วนสองทั้งสองค่า นักเรียนก็ต้อง มาทำเป็นวิธีที่สองอีก หรือว่ามันน้อยกว่าเศษหนึ่งส่วนสองทั้งสองค่า นักเรียนก็จะต้องมาทำวิธีที่สองอีก ซึ่งมันทำให้เราต้องทำงานสองรอบใช่ไหมคะ ฉะนั้นนะคะนักเรียนก็สามารถเอาวิธีนี้นะคะไปใช้ได้นะคะ เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างให้ดูนะคะ ตัวอย่างที่ครูจะยกตัวอย่างให้ดูนะคะ ก็คือเศษห้าส่วนแปดนะคะ กับ เศษเจ็ดส่วนสิบสองนะคะ ซึ่งสองค่านี้นะคะ เมื่อเราไปเปรียบเทียบกับเศษหนึ่งส่วนสองแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะลองเปรียบเทียบดูนะคะ ครึ่งหนึ่งของแปดเนี่ยก็คือสี่ใช่ไหมคะ ซึ่งห้ามากกว่าสี่ ฉะนั้นเศษห้าส่วนแปดมากกว่าเศษหนึ่งส่วนสองแน่นอนนะคะ ต่อไปเศษเจ็ดส่วนสิบสอง ครึ่งหนึ่งของสิบสองก็คือหก นะคะ เจ็ดมากกว่าหก ซึ่ง นะคะ เศษเจ็ดส่วนสิบสองก็มีค่ามากกว่าเศษหนึ่งส่วนสอง ทั้งเศษห้าส่วนแปดและเศษเจ็ดส่วนสิบสองมีค่ามากกว่าเศษหนึ่งส่วนสองใช่ไหมคะ ทำให้นักเรียนเนี่ยต้องมาหา อ่า นี้เพิ่มเติมนะคะ ก็คือต้องทำส่วนให้เท่ากัน การทำส่วนให้เท่ากันมีอยู่หลายวิธีนะคะ ก็คือวิธีที่หนึ่งนะคะ นักเรียนก็ดูว่าแปดกับสิบสองเนี่ยนะคะ นักเรียนท่องแม่สูตรคูณแม่แปดได้ไหม นะคะแปดคูณอะไร แล้วสิบสองคูณอะไร แล้วมันได้ตัวเลขที่ตรงกันตัวแรกคืออะไรนะคะอ่ะเดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่างให้ดูนะคะ ซึ่งนักเรียนสามารถที่จะเปรียบเทียบนะคะเศษส่วนนะคะ โดยทำส่วนให้เท่ากันนะคะ อันนี้คุณครูจะทำเป็นตารางนะคะ ให้นักเรียนเห็น จะได้เข้าใจง่ายๆนะคะ อันนี้คือการคูณนะคะ ตัวแรกเป็นสิบแปดนี่สิบสองนะคะ อ่า อันนี้ถ้าแปด หนึ่งเป็นแปด แปด สอง สิบหก แปด สาม ยี่สิบสี่ แปด สี่ สามสิบสอง นี่ก็ไล่ไปนะคะคุณครูลองหนึ่ง แปด หนึ่งเป็นแปดนะคะ สิบสองคูณหนึ่งเป็นสิบสอง อ่า แปด สอง สิบหกนะคะ สิบสอง สองเป็นยี่สิบสี่นะคะ อ่า ต่อไป แปด สาม แปด สาม ยี่สิบสี่นะคะ สิบสอง สามเป็นสามสิบหกนักเรียนเห็นตัวเลขที่มันตรงกันไหมคะ ที่มันมีค่าเท่ากัน นั่นก็คืออะไรเอ่ย เลขอะไรคะ อ่า นั่นก็คือเลขสามใช่ไหมคะ อันนี้เป็นยี่สิบสี่ แปดคูณสามได้ยี่สิบสี่ แปด เอ่อ สิบสองคูณสองได้ยี่สิบสี่นะคะ อันนี้เราใช้ตารางนะคะในการหา เพื่อทำส่วนให้เท่ากัน แล้วนักเรียนก็มาทำวิธีทำต่อนะคะ วิธีทำ เศษห้าส่วนแปดเราก็คูณด้วยเศษสามส่วนสามนะคะ ได้เท่ากับอ่าห้าคูณสามเป็นสิบห้า นะคะแปดคูณสามเป็นยี่สิบสี่อ่าต่อไปเจ็ดส่วนสิบสองนะคะ คูณกับนะคะ เศษสองส่วนสองนะคะเจ็ดคูณสองเป็นสิบสี่นะคะแล้วก็เป็นยี่สิบสี่นักเรียนจะเห็นว่านะคะเศษสิบห้าส่วนยี่สิบสี่กับเศษสิบสี่ส่วนยี่สิบสี่ข้อนี้สามารถเปรียบเทียบกันได้แล้วนะคะดังนั้นนะคะ ดังนั้นเศษห้าส่วนแปดนะคะจึงมากกว่าเศษเจ็ดส่วนสิบสอง นะคะเพราะว่าเศษห้าส่วนแปดเนี่ยนะคะมีค่าเท่ากับสิบห้าส่วนยี่สิบสี่นะคะส่วนเศษเจ็ดส่วนสิบสองมีค่าเท่ากับสิบสี่ส่วนยี่สิบสี่นะคะเมื่อส่วนมันเท่ากันแล้วเราสามารถเปรียบเทียบกันได้โดยดูที่เศษนะคะซึ่งเศษห้าส่วนแปดเนี่ยมีค่ามากกว่าเศษเจ็ดส่วนสิบสองอันนี้ยากไหมคะเป็นวิธีที่สองนะนะคะ เป็นวิธีสุดท้ายแล้วนะคะเป็นวิธีที่สามนะคะก็คือการคูณไขว้นะคะเดี๋ยวนักเรียนมาดูตัวอย่างเพิ่มเติมนะคะแล้วก็ค่อยตัดสินใจว่านักเรียนจะใช้วิธีที่หนึ่งที่สองหรือที่สามนะคะในการเปรียบเทียบเศษส่วนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ ตัวอย่างนะคะเอาตัวเลขง่ายๆนะลูกเนาะนะคะ เศษสองส่วนเจ็ดนะคะกับ เศษห้าส่วนสิบนะคะ อ่าเศษสองส่วนเจ็ดกับเศษห้าส่วนสิบนะคะเราจะใช้วิธีการคูณไขว้นะคะ ทำยังไงนะคะคือเศษสองส่วนเจ็ดกับเศษห้าส่วนสิบนะคะการคูณไขว้นะคะ นักเรียนก็เอาสองนะคะ ตรงนี้เป็นสองคูณกับ สิบนะคะ ส่วนฝั่งนี้ก็เป็นนะคะ ห้าคูณกับเจ็ดนะคะซึ่งสองคูณสิบนะคะมีค่าเท่ากับ อะไรเอ่ย อ่าสองคูณสิบได้เท่ากับยี่สิบนะคะห้าคูณเจ็ดได้เท่ากับสามสิบห้านะคะข้อนี้ก็สามารถเปรียบเทียบกันได้แล้วนะคะซึ่งเปรียบเทียบกันได้ใส่เครื่องหมายน้อยกว่านะคะดังนั้นนะคะ ดังนั้นเศษสองส่วนเจ็ดนะคะจึงน้อยกว่าเศษห้าส่วนสิบ นะคะอันนี้จบแล้วนะคะวิธีที่สามนะคะเป็นวิธีการคูณไขว้นะคะหลังจากที่นักเรียนดูจบมานะคะทั้งสามวิธีแล้วนักเรียนชอบวิธีไหนก็สามารถใช้วิธีนั้นในการเปรียบเทียบเศษส่วนได้เลยนะคะ สุดท้ายนะคะสำหรับนะคะการเปรียบเทียบเศษส่วนนะคะมีทั้งหมดสามวิธีนะคะซึ่งวิธีที่หนึ่งก็คือใช้เศษหนึ่งส่วนสองนะคะในเป็นเกณฑ์นะคะในการเปรียบเทียบวิธีที่สองก็คือการทำตัวส่วนให้เท่ากันนะคะส่วนวิธีที่สามก็คือการคูณไขว้นะคะนักเรียนจะชอบวิธีไหนก็ได้นะคะใช้วิธีไหนได้หมดเลยนะคะในการเปรียบเทียบเศษส่วนขอให้นักเรียนเปรียบเทียบแล้วได้คำตอบนะคะซึ่งผลลัพธ์คำตอบมันเหมือนกันแต่ว่าเราจะใช้วิธีไหนก็ได้นะคะแล้วแต่ความชอบและความพึงพอใจของนักเรียนนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะคลิปนี้คุณครูก็สวัสดีค่ะ